สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สอง กัมพูชาแพ้กับทีมชาติไทยไปศูนย์ต่อเจ็ด และอินโดนีเซียก็แพ้กับเวียดนามไปศูนย์ประตูต่อเจ็ดเช่นกันนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมา แวร์เดอร์เบรเมนแพ้กับอูดิเนเซ่ศูนย์ต่อหนึ่ง ไบรตันเอาชนะวอล์ฟบวกสองต่อศูนย์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอกับฟิออเรนติน่าหนึ่งต่อหนึ่ง เอาบวกแพ้กับซันเดอร์แลนด์ศูนย์ต่อหนึ่ง ไฮเดนไฮม์เอาชนะปาม่าสองต่อหนึ่ง เอฟซีโคโลนเอาชนะอตาลันตาสี่ต่อศูนย์ ไฟบวกเสมอกับโอซาซูน่าสองต่อสอง ไมศูนย์ห้าเสมอกับสตาร์บุกศูนย์ต่อศูนย์ ยูนิโอนเบอร์ลินแพ้กับโอลิมเปียกอสศูนย์ต่อหนึ่ง เบอร์ลี่แพ้กับลาซิโอศูนย์ต่อหนึ่ง เอเวอร์ตันแพ้กับโรม่าศูนย์ต่อหนึ่ง ลีดยูไนเต็ดเสมอกับเอซีมิลานหนึ่งต่อหนึ่ง เวสต์แฮมยูไนเต็ดเสมอกับลิวหนึ่งต่อหนึ่ง วูแฮมตันแพ้เซลตาบิโก้ศูนย์ต่อหนึ่ง ฮอฟเฟนไฮม์เอาชนะเม็ดแปดต่อศูนย์ นิวคาสเซิลแพ้กับแอตเลติโกมาดริดศูนย์ต่อสอง สตุตการ์ดแพ้กับโบโลญญาศูนย์ต่อหนึ่ง อาร์เซนอลเอาชนะแอตเลติกบิลเบาสามต่อศูนย์ แบรสเสมอกับซัสซัวโลหนึ่งต่อหนึ่ง ฟูแล่มเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตหนึ่งต่อศูนย์ ลองเอาชนะอาร์บีเลปซิกสองต่อหนึ่ง แลนเสมอกับเจนัวสองต่อสอง บอร์นมัธเสมอกับเรอัลโซเซดาดศูนย์ต่อศูนย์ โอลิมปิกลียงเอาชนะเกตาเฟ่สองต่อหนึ่ง โอลิมปิกมาร์เซย์เอาชนะแอสตันวิลล่าสามต่อหนึ่ง นาโปลีเอาชนะคิโลนาสามต่อสอง เรอัลมายอร์กาเอาชนะฮัมบูร์กสองต่อศูนย์ เรอัลเบติสแพ้กับมาลากาหนึ่งต่อสาม ปาเลโมแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ศูนย์ต่อสาม และบาเลนเซียก็เอาชนะโตริโนไปสามต่อศูนย์ ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่หนึ่ง เซาท์แฮมป์ตันเอาชนะเล็กแฮมสองต่อหนึ่ง โคเวนทรีเสมอกับฮัลซิตี้ศูนย์ต่อศูนย์ ชาตันเอาชนะวัตฟอร์ดหนึ่งต่อศูนย์ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเอาชนะแบล็กเบิร์นโรเวอร์หนึ่งต่อศูนย์ นอริชแพ้กับมิลวอลหนึ่งต่อสอง ออกฟอร์ดยูไนเต็ดแพ้กับพอร์ตสมัธศูนย์ต่อหนึ่ง สโต๊กซิตี้เอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้สามต่อหนึ่ง มิดเดิลสโบรเอาชนะสวอนซีหนึ่งต่อศูนย์ ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์เสมอกับเพรสตันหนึ่งต่อหนึ่ง และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็แพ้กับบริสตอลซิตี้ไปหนึ่งต่อสี่ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่หนึ่ง นาซิอองนาวแพ้กับกิลเวนเซนเต้ศูนย์ต่อสอง และอารากาก็เอาชนะ เอ วี เอส ฟูเตโบไปสามต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลเอเรเดซิลีของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่หนึ่ง ไนเมเกนเอาชนะเอ็กเซลซิเออร์ห้าต่อศูนย์ ฟีนูดเอาชนะเบรดาสองต่อศูนย์ ฮีลาวินเสมอกับโวเลนดัมหนึ่งต่อหนึ่ง และ พี เอส วี เอลเฟนก็เอาชนะสปาร์ตักเรตเตอร์ดัมไปหกต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สอง ลิวิสตันเอาชนะฟอลเคิร์สสามต่อหนึ่ง เซนเมเลนเสมอกับมาเทเวลศูนย์ต่อศูนย์ และเรนเจอร์ก็เสมอกับดันดี เอฟซีไปหนึ่งต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่หนึ่ง ซัมซุนสปอร์เอาชนะเกนเคเลบิจีไปสองต่อหนึ่ง และอันตันเยสปอร์ก็เอาชนะคันซิมปาซาไปสองต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สองไกเซอร์สลอเทนเอาชนะชาเก้ศูนย์สี่ หนึ่งต่อศูนย์ ไอทัดบราชไวเอาชนะไกรเทอร์เฟิร์กสามต่อสอง ฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟแพ้กับฮันโนเวอร์ศูนย์ต่อสอง และดินาโมเดรสเดนก็แพ้กับมาดิบวกไปหนึ่งต่อสอง ผลฟุตบอลโปรลีกเบลเยียมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบห้า คลับบรูซเอาชนะเซคันบลุกสองต่อศูนย์ เวสเตโลแพ้กับเมเชเลนศูนย์ต่อหนึ่ง และเกนก็แพ้กับยูนิยองแซงกิรุตไปสองต่อสาม ผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบห้า โตเกียวเวอร์ดี้เอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสหนึ่งต่อศูนย์ โยโกฮาม่าเอฟซีแพ้กับอุราวะเรดไดมอนด์ไปหนึ่งต่อสอง และคาวาซากิฟอนตาเล่ก็แพ้กับอาวิสปาฟุกุโอกะสองต่อห้า และผลฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้เมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบห้า อุนซันฮุนไดเอฟซีเอาชนะเชจูยูไนเต็ดหนึ่งต่อศูนย์ และกังวอนเอฟซีก็เสมอกับคิมจองซังมูไปศูนย์ต่อศูนย์นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันบ้างนะครับศึกฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ในคืนนี้นะครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคริสตัลพาเลซจะพบกับลิเวอร์พูลคู่นี้ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรในคืนนี้เวลา สิบหกนาฬิกานาโปลีจะพบซอเลโตเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเชลซีจะพบกับเอซีมิลานเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะพบยูเวนตุสซันเดอร์แลนด์จะพบราโยเบกาโนเวลาเที่ยงคืนตูลูสจะพบเซบียาเวลาตีสองบาร์เซโลนาจะพบโคโมและเบเยริวจะพบกับแอสตันวิลล่าโปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่หนึ่งเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเลสเตอร์ซิตี้จะพบกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์คู่นี้ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่หนึ่งเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาฟามาริเคาจะพบซาตังคาร่าเวลาตีสองครึ่งสปอร์ติ้งบลากาจะพบทอนเดล่าและโมไลเลนเซ่จะพบอาเวกา โปรแกรมฟุตบอลเอเลดิสลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่หนึ่งเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสโวจะพบทเวนเต้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้าอาร์เซนอักมากจะพบโกนิงเกนเวลาตีหนึ่งอาแจ็คแอมสเตอร์ดัมจะพบเทลสตาร์และเวลาตีสองอูเทคจะพบกับเฮลาเคินโปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่หนึ่งเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาลิเซสปอร์จะพบเกสเทเป้และเวลาตีหนึ่งครึ่งอียูสปอร์จะพบคอนยาสปอร์ โปรแกรมฟุตบอลโปรลีกเบลเยียมในคืนนี้ก็เป็นนัดที่สามเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีลาเอาลาลูเวียจะพบชาเลลัวเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาอันเดอร์เลจะพบซูเต้วาเลเกมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีสตองดาลีเอสจะพบเกงและเวลาเที่ยงคืนสิบห้านาทีรอยัลอันเวิร์ดจะพบ โอ เอช ลูเวิร์น โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่สองเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโฮลสไตน์คินจะพบกับบิเลเฟลโบคุมจะพบเอลเวสแบกและแฮร์ธ่าเบอร์ลินจะพบคันเซลูนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนกันบ้างนะครับในวันนี้ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีติมอร์เลสเตจะพบเมียนมาและเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีออสเตรเลียจะพบกับฟิลิปปินส์ทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูสปอร์ตสองโปรแกรมฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ในเช้าวันนี้นะครับเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีนิวอิงแลนด์จะพบ ดี ซี ยูไนเต็ดฟิลาเดลเฟียจะพบโตรอนโตมอนทรีออลจะพบกับแอตแลนตายูไนเต็ดเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีชิคาโกไฟจะพบ แอล เอ เอฟ ซี เซนต์หลุยส์ซิตี้จะพบเนชวิลล์ออสตินจะพบฮิวสตันไดนาโม ดัลลัสจะพบพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์ เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า สปอร์ติ้ง เค ซี จะพบแซนดิเอโก และเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เอช เจ โอ เค จะพบไวแคป โปรแกรมฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นในวันนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบห้า เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีซันเฟรชเช่ฮิโรชิมาจะพบชิมิสุเอสพัน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานาโกย่าแกรมปัสจะพบเกียวโตซังกา มาชิดะเซเวียจะพบกับวิสเซลโกเบ เอฟซีโตเกียวจะพบคาชิมะแอนเลอร์ กัมบะโอซาก้าจะพบกับฟาเชโนโอคายาม่า และคาชิวะเรโซจะพบโชนันเบมาเล่ และโปรแกรมฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาโปฮังสติลเลอร์จะพบกวางจู เอฟ ซี และแทจอนซิติเซนจะพบสุวรรณ เอฟ ซี นะครับ และนี่คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ